ใกล้จะถึงวันเลือกตั้งกันแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงเวลาที่กกต.ห้ามก่อนวันเลือกตั้งและวันเลือกตั้งเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างและทำไม่ได้บ้างเพื่อที่จะได้ไม่มีความผิดตามมาในภายหลังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดฝากกดหัวใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าชิตกันด้วยนะครับ สำนักงานกกต.นะครับแจ้งเตือนประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งและผู้สมัครสสให้ระวังอย่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนวันเลือกตั้งและในวันเลือกตั้งโดยมีข้อกำหนด12ข้อที่พึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ข้อ1ครับห้ามหาเสียงเลือกตั้งรวมถึงวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครนับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 ข้อ2ครับห้ามหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการที่ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นโทษข้อ3ครับห้ามขายจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดข้อ4ห้ามผู้ใดซึ่งรู้ว่าตนเองเป็นผู้ไม่มีสิทธิเลือกตั้งพยายามออกเสียงลงคะแนน ข้อ5ห้ามจงใจกระทำการด้วยวิธีใดให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายหรือทำให้เป็นบัตรเสียหรือห้ามทำบัตรเสียให้บัตรใช้งานได้ 6. ห้ามใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งเพื่อออกเสียงลงคะแนน 7. ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งเว้นแต่เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่และผู้มีอำนาจ 8. ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้ง 9. ห้ามนำบัตรเลือกตั้งที่ออกเสียงลงคะแนนแล้วแสดงให้ผู้อื่นรับทราบว่าลงคะแนนให้ผู้สมัครท่านใด 10. ห้ามนำบัตรเลือกตั้งใส่ในหีบบัตรเลือกตั้งหากไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายหรือกระทำการอันใดเป็นเหตุให้มีบัตรเลือกตั้งเพิ่มขึ้นจากความเป็นจริง ข้อ 11 ห้ามขัดขวางหน่วงเหนี่ยวมิให้ผู้มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งหรือมิให้ไปถึงณที่เลือกตั้งภายในเวลาที่กำหนดออกเสียงลงคะแนนได้ และข้อ 12 ห้ามผู้สมัครจัดยานพาหนะนำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปยังที่เลือกตั้งหรือนำกลับจากที่เลือกตั้งโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือค่าจ้างและในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรากัน1คะแนนของทุกท่านมีความหมายนะครับ